วัสดีค่ะ เผื่อมีใครอยากจะดูสภาพป่าและการเดินหาเห็ดเป็นยังไง จึงทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมานะคะ ตอที่เห็นอยู่นั้นน่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นตอที่เคยเจอ Hen of the Wood หรือเปล่าค่ะ มีอยู่ปีหนึ่งเป็นปีแรกแหละที่มาป่าเนี้ย เดินเข้ามาแล้วก็มองไปจำได้เลยว่าเป็นเห็ดแม่ไก่ Hen of the Wood เหลืองๆนี่อะไร เดี๋ยวก่อนนะคะ อะไรนะ คนตาดีจะรู้เลยว่าคืออะไร มันเป็นเห็ดนะคะ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ ไม้นี่ก็ มันเป็นไม้ผุๆ เนี่ยค่ะ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ ให้คิดว่าเป็นเห็ดพิษไว้ก่อน เห็ดพิษนั่นแหละค่ะ นี่ พี่กับน้อง ป่ามันจะเป็นป่าใหญ่ หลงทุกปี รู้สึกว่ามีปีเนี้ย ปีนี้จะจำ ไม่น่าจะหลง พอที่จะจำทางได้แล้ว ถ้าเดินไปตามทางเดินแบบนี้ เราก็จะเจอเห็ดบ้างค่ะ สองข้างทาง เห็ดที่จะมองเห็นตามสองข้างทางอ่ะ ส่วนมากจะเป็นพวกเห็ดก่อ เห็ดผึ้ง แต่ถ้าหากเราเดินออกไปซ้ายขวาคือลุย มันจะเจอเห็ดเพิ่มขึ้นค่ะ แต่ถ้าปีไหนฝนไม่ดี ต่อให้เดินทั่วป่า ไม่มีแม้แต่ดอกเดียว ตรงบริเวณนี้เคยเห็นเห็ดสีออกส้มๆ เป็นเห็ดที่ไม่รู้ว่าคือเห็ดอะไร อยากจะเจออีกปีนี้ไม่รู้ว่าจะเจอไหม อยากจะเจอเพราะว่าอยากจะรู้ว่ามันคือเห็ด lobster หรือเปล่า เนี่ยค่ะ ลักษณะป่ามันก็เป็นสูงๆต่ำๆ แต่ไม่มองบนต้นไม้เพราะว่าป่านี้ไม่น่าจะมีหมี แต่มันก็ไม่แน่นะคะ เพราะว่าป่ามันใหญ่ ไหนดูสิ แดงๆอยู่ตรงนี้ บางครั้งมันก็เป็นลูกไม้ โอ้ย เป็นฝาขวด อุ้ย นึกว่าเห็ดน้ำหมาก คนตาดีๆเขามองปุ๊บเขาจะรู้เลยว่าเป็นฝาขวด พื้นโล่งๆอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเจอมันจะเป็นเห็ดกอเห็ดผึ้ง แล้วมันก็จะคล้อยต่ำลงไป เหนื่อยนะ เดินขึ้นมาบนเนินเนี่ย มันจะเหนื่อย เนี่ย เดินมากี่นาทีแล้ว 3 นาทีแล้ว ยังไม่เจอเห็ดแม้แต่ดอกเดียว เจอแต่เห็ดพิษ ส่วนตรงนั้นมันก็เป็นทางคล้อยต่ำลงไปอีกค่ะ ทุกวันนี้สู้ไม่ค่อยไหว สู้ไม่ไหวเลย มันเหนื่อย ช่วงที่กวางขนหล่นขนร่วง อาจจะเป็นส่วนหางกวางก็ได้ที่ผลัดขน มันจะเป็นขนกวางค่ะ เกลื่อนทางเดินเลย ช่วงที่มีเห็ดเยอะๆ โดยเฉพาะเห็ดข่า มันจะมองเห็นเลยนะคะ แต่ตรงจุดนี้จะไม่มี เนี่ยค่ะ ที่มีโคนโอ๊กอยู่เนี่ย จะไม่มี Hen of the Wood ยังไม่เคยเจอ Hen of the Wood อยู่ที่โคนโอ๊กตรงบริเวณนี้ ส่วนขาวๆตรงนั้นนะคะ ไม่แน่ใจว่าเห็ดอะไร นั่นนะคะ นั่นน่ะ มันอาจจะเป็นซากของ Chicken of the Wood ที่เป็นเห็ดแม่ไก่ส้ม ก็เดินไปเรื่อยๆ เดินไปมองซ้ายมองขวา อันนี้เป็นเห็ด เห็ดอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เลยไม่อยากให้ดู เห็ดก็จะมานี่ อย่างช่วงนี้ก็ต้องมองหาเห็ดผึ้ง ถ้ามีขอนแห้งๆ ก็มองหาเห็ดนางรม เคยเจอเห็ดนางรมสีขาวดอกเล็กๆ เหมือนเห็ดขอนบ้านเรา ในป่าเนี้ยเกือบเต็มขอน เก็บจนเหนื่อย อร่อยด้วยนะ นี่เห็ดหรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่ค่ะ อาจจะเป็นเห็ดอะไร เห็ดข่าแน่ๆเลยค่ะ เสียงถุง สะพายถุง วันนี้ครึ้ม ครึ้มแบบเนี้ยป่าที่มีหมีอ่ะน่ากลัว ถึงแม้หมีเขาไม่ดุ แต่เราก็ไม่ไว้ใจ มันมืด มืดทั้งวันเลยวันนี้ค่ะ สองจิตสองใจว่าจะมาดีไม่ดี ในที่สุดตัดสินใจมา ว่าจะไปอีกป่าหนึ่ง อีกป่าหนึ่งถ้าไปอ่ะ เจอแน่นอนคือเห็ดผึ้ง มองไปตรงนั้นเป็นเห็ดหรือใบไม้ เหมือนเห็ดเลยค่ะ โอ้ย ใบไม้ อุ้ย โดนใบไม้หลอก นี่อีกดอกนึง นี่ เห็ดเนี่ย อ๋อ ไม่ต้องถาม รู้เลยเป็นเห็ดพิษ สีเหมือนเห็ดละโงก มันต้องเป็นเห็ดพิษค่ะ เพราะว่ามันมีจุดอยู่บนดอก เป็นเห็ดพิษร้ายแรงด้วย ถ้าเดินลงไปตรงจุดนั้นก็เป็นทางออกอีกทางหนึ่ง เคยเจอ Chicken of the Wood อยู่ตรงตอนู้น แล้วก็เจอเต่าด้วย เคยเจอเต่า ต้นไม้โค่น ถ้าเป็นขอนแบบเนี้ย ถ้าป่าที่มีนางรมทอง นางรมทองชอบ แต่ป่านี้ไม่มีเห็ดนางรมทอง ว่าจะเอาเห็ดดอกแก่ๆ นางรมทองดอกแก่ๆค่ะ มาวางไว้ แต่มันก็ไม่แน่เสมอไปว่าเขาจะเกิด ช่วงที่เห็ดฮันนี่มัชรูมเกิดเนี่ย ปีหนึ่งเคยเจอฮันนี่มัชรูมเขาจะเกิดเป็นกอกอ เจอทั้งแบบดอกเล็กและแบบดอกใหญ่ สวยสวยเจอเยอะ แล้วหลังจากนั้นไม่เจออีกเลยนะตรงจุดนี้ มันแปลกมาก ดูลักษณะป่าใช่ไหม ดูในวิดีโอเนี่ยสว่างนะ แต่ของจริงมืดแล้วนะ เวลาไม่เท่าไหร่มืดแล้ว เพราะว่ามันครึ้ม แล้วไม่มีลมด้วย เดินไปนี่ก็มองหาเห็ดผึ้ง แสดงว่าเห็ดผึ้งจะเกิดประมาณกลางๆเดือนนี้แน่ๆเลย ในป่านี้เคยเจอเห็ดมันปู ดอกใหญ่สวย จำไม่ได้ว่าที่ไหน มันเป็นปีแรกที่มาเดิน เดินนั้นก็เดินเดานะคะ เดินเดาไปจุดนั้นจุดนี้ มันถึงได้หลง แต่หลงเนี่ยก็เดินตามทางไปเรื่อยๆ เดินตามทางไปเรื่อยๆ เจอใครพอจะถามได้ก็ถาม มันก็จะเจอทางออกนะคะ ก็เดินไปแบบนี้ แต่ถ้าอยากเจอเห็ดช่วงที่เห็ดเยอะเนี่ย ต้องลุย แต่ที่วันนี้ที่ไม่ลุยเพราะว่ารู้เลยว่าเห็ดเพิ่งจะเริ่มเกิด ก็ต้องรอดูต่อไปว่าจะเยอะไหม อุตส่าห์เดา อุตส่าห์มาทางนี้นะ มันมีทางออกได้สองทาง ที่มาทางนี้เพราะว่าคิดว่าอาจจะเจอเห็ดผึ้งสักดอกสองดอก ไม่เจอเลย นี่เป็นเขือง ใบเขืองใบแก่ๆอย่างเงี้ย มันจะมีรสเปรี้ยว ยอดก็กินได้ ยอดเปรี้ยวนิดหน่อย นู่น ขึ้นไปบนเนินนั้นน่ะ เคยเจอนางรม นางรมธรรมดานะคะ แล้วก็กวาง กวางยืนกระทืบปังกระทืบขา ตึบตึบตึบ เนี่ยเป็นรอยกวางนะเนี่ย ดูในกล้องมันจะมองไม่เห็น แต่ถ้าของจริงแล้วจะรู้เลยว่ามันเป็นรอยกวาง ถ้าช่วงมีฝน มีพายุ น้ำเนี่ยล้นเจิ่งนองเลยค่ะ เนี่ยได้เขาเนี่ยมาเป็นเพื่อน ทุกวันนี้ไม่กล้ามาคนเดียว เขาน่ะช่วยอะไรไม่ได้หรอก แต่ว่ามันก็ยังมีความรู้สึกว่ามีสิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งมาเป็นเพื่อนค่ะ เนี่ยขึ้นไปทางนี้ก็ได้ ส่วนถัดไปนั้นก็จะเป็นบ้านคน สีชมพูที่เขาเอามาผูกไว้เนี่ย ไม่แน่ใจค่ะ ปกติสีชมพูถ้าผูกไว้เนี่ยคือเขาจะตัด แต่นี่ยังเป็นต้นเป็นๆอยู่เลย สวยๆอยู่เลย ที่เคยเจอหลินจือขึ้นไปตรงนู้น แต่เป็นหลินจือดอกเล็ก เขาก็จะติดเป็นสีบอกให้เรารู้ว่า เราเดินทางนี้เป็นสีเขียวแล้วก็สีเหลือง เนี่ยค่ะ ต้องขอบคุณมากๆ นะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ แม้เป็นคลิปที่พาดูป่า พาเดินดูป่า สภาพก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ กวางในป่านี้เขาห้ามล่า แต่หมีคิดว่าไม่มี หรืออาจจะมีก็ได้ เพราะว่าป่าที่ไม่คิดว่าจะมีหมียังมีเลยค่ะ ต้นนั้นต่างหากอะที่มีหลินจือ ต้นนี้ค่ะ เจอหลินจือ แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเขามาปูเสื่อ รู้สึกปูผ้า ทำยืดเหยียดอยู่ตรงนี้ โห มันเนี่ยทำไมมันมืดแบบนี้เนี่ย ถ้าว่าพายุจะมาก็ไม่ใช่ค่ะ แต่พรุ่งนี้ฝนตก ปีนี้ฝนดีมาก ดีนะที่วันนี้ไม่มียุง มีเหมือนกันแต่มันมีไม่มาก ก็เลยเดินได้ ถ้ายุงเยอะ โอ้โห เดินไม่ไหว พอเจอเห็ดก็เก็บไม่สนุก เพราะยุงมันกัด ต้องขอโทษ คงวิงเวียนน่าดูเลย เพราะว่าไม่ได้ใช้ไม้หนีบมือถือ ไม้หนีบอยู่ในอีกเครื่องหนึ่งค่ะ เดินมาถึงตรงนี้ได้กลิ่นสกังค์ สกังค์เนี่ย เวลาเขาตกใจเขาจะสเปรย์ออกมา สเปรย์ที่สกังค์ฉีดออกมา มันจะมีกลิ่น กลิ่นคล้ายสตอ น้องมานี่ลูก ออกไปทางนั้นก็เป็นบ้านคน แล้วก็มีทางเดินไปขึ้นรถบัสด้วย แต่ว่าไม่ไปทางนั้น มันเดินยากเพราะว่าถนนมันไม่มีฟุตบาท ไม่มีทางให้คนเดิน อยากจะข้ามไปดู แต่อย่าเลย คิดว่ายังไม่มี อยากข้ามไปดูเห็ด Chicken of the Wood มันเคยมีอยู่ตรงข้ามลำธารเล็กๆ อย่างเงี้ยค่ะ ไปเจอครั้งหนึ่งสวยมาก โอ้โห สวย สวย แล้วทำคลิปเนี่ย Chicken of the Wood ดอก เราตัดสดๆ จากกอเนี่ย จะมีน้ำนมหยด ก็เลยเรียกว่าเป็นน้ำตาเห็ด <laughs> ที่เกียจข้ามไปอ่ะ ปีที่แล้วก็มี แต่ตรงขอนที่เคยเกิดสวยๆ ไม่เกิด นู่นนะคะ อยู่ตรงนู้น มันต้องข้ามตรงเนี้ย เป็นคลองเล็กๆ แล้วก็มีต้นหนึ่งอยู่ตรงจุดไหนนะ มีต้นโอ๊กต้นหนึ่งจะมี Hen of the Wood หลายกอไม่มีมา2 ปีแล้ว ก็ไม่รู้ว่าปีนี้จะมีไหม ตรงจุดเนี้ยมีอยู่ปีหนึ่งเดินออกทางนี้ เดินออกทางนี้แล้วก็มองเห็นเห็ด ดูสินึกเห็ดกะหล่ำดอก โอ้ยดีใจมากเลย เห็ดกะหล่ำดอกนี่เป็นเห็ดอร่อย เนี่ยค่ะอยู่ตรงเนี้ย พอปีที่ผ่านมาลืมมาดู มัวแต่ไปอยู่ในป่าเห็ดนางรมทอง อันนี้เป็นกอเขืองค่ะ นู่นมันก็เป็นถนน มันไม่น่ากลัวหรอกถ้าหากเรารู้ว่าป่าตรงไหนจุดไหนจุดไหน แต่มาปีแรกกลัวนะ เหมือนกับจะหลงอยู่เรื่อยเลย อยากข้ามไปดู Chicken of the Wood แต่ขี้เกียจข้ามค่ะ ไม่ไปดูแล้ว <laughs> ความขี้เกียจเริ่มมา น้ำยังไม่ท่วม ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ ป่า เดินมายังไม่เจอกวาง วันนี้เจอกวางสองตัว จุดนี้ก็มีกวาง เคยมีกวางนะ เป็นสามตัวสี่ตัวด้วย อากาศเย็นลงละ นับวันจะเย็นลงเย็นลง อยากข้ามไปดู Chicken of the Wood ไม่ไปแล้ว เพราะมันมืด แล้วอีกอย่างหนึ่งไปทำธุระที่อื่นดีกว่า ไปแล้วคือการเดินไปดูมันเสี่ยงเหมือนกันนะ คืออาจจะเจอและอาจจะไม่เจอ ไว้ไปดูช่วงเดือนหน้าค่ะ เป็นเดือนที่ Chicken of the Wood ออกมาเต็มที่เลย ช่วงนี้ออกมาบ้างประปราย จะถึงทางออกแล้ว ตรงทางออกเนี่ยมันจะมีเห็ด honey mushroom แบบสีเหลืองเต็มตลิ่งเลย หลังจากนั้นไม่มีเลย มันแปลกมากทำไมมีอยู่ปีเดียวปีต่อมาไม่มีเลยทั้งๆที่ไม่ได้เก็บหมดนะ ที่เก็บไม่ทันที่เป็นดอกแก่ๆเต็มเลย ก็ไม่มีค่ะ ก็เดินออกไปเรื่อยๆ ตรงนู้นก็จะถึงทางออก ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากๆ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ